สลับมาดูที่บรรยากาศในตลาดทองคำนะฮะสักนิดหนึ่งกลยุทธ์การเก็งกำไรนะฮะแล้วก็ทิศทางการเคลื่อนตัวของราคาทองคำในช่วงหลังจากนี้
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะไปกันที่คุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะครับสวัสดีครับคุณวรุตครับ
สวัสดีครับคุณบุรพาสวัสดีครับคุณสุภชัยครับ
ครับแหมดูแล้วสัญญาณที่ Fed ส่งออกมาเมื่อคืนนี้เศรษฐกิจเริ่มแข็งแกร่งอัตราการว่างงานน้อยลงตลาดแรงงานที่แข็งแกร่งขึ้นเงินเฟ้อยังสูงอยู่เอ๊ะตรงนี้เนี่ยทองคำตอบรับยังไงฮะเมื่อคืนดูเหมือนจะปิดตลาดไปก่อนที่ผลประชุม Fed จะออกมาครับ
ครับเมื่อวานนี้ทองคำลบลงเล็กน้อยนะครับแต่โดยผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ย
ครับ
YLG มองว่าเป็นกลางครับ
อืม
อย่างแรกเลยเนี่ยมีประเด็นที่เป็นปัจจัยลบก็คือเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับสูงแล้วก็เศรษฐกิจที่เติบโตนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ดอลลาร์กลับไปแข็งค่าแล้วก็กลับมากดดันทองคำ Fed เองมีการส่งสัญญาณนะครับว่าการกำหนดนโยบายของ Fed เนี่ยจะไม่ให้การเมืองเข้ามาแทรกแซง ขณะที่ Fed จะดูทิศทางเศรษฐกิจของสหรัฐเป็นหลักนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าก็ยังมีการทิ้งท้ายหรือทิ้งทวนนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็ไม่ได้มีการเข้ามาพูดจาหรือเข้ามาสนทนาหรือเข้ามาแทรกแซงอะไรนะครับ
อืม อืม
ซึ่งการพูดในลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็เป็นลักษณะของการที่ตลาดตีความว่าถ้าสุดท้ายแล้วเข้ามาแทรกแซงจริงๆเนี่ย Fed จะสามารถต้านทานหรือทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เลยทำให้ตลาดยังกังวลถึงการแทรกแซงของคุณโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งอยากจะกดให้ดอกเบี้ยปรับตัวลง ประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็เป็นปัจจัยบวกต่อทองคำนะครับ นอกจากนี้แม้ว่า Fed เนี่ยจะมีท่าทีหรือมุมมองต่อการคาดการณ์เงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูงนะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยกดดันทองคำแล้วก็ Fed ก็ส่งสัญญาณว่าณปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง เพราะว่าจะต้องรอดูนโยบายของคุณทรัมป์ว่าจะส่งผลกระทบต่อเงินเฟ้อและเศรษฐกิจในอนาคตอย่างไรนะครับ ก็ทำให้ตลาดมองว่าดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะตรึงอยู่ในระดับสูงต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง
อืม
ซึ่งเป็นปัจจัยหนุนดอลลาร์แล้วก็กดทองคำแต่ Fed ก็บอกว่าภาพของเงินเฟ้อที่ยังอยู่ในระดับสูง Fed ก็ไม่มีความจำเป็นแล้วนะครับที่จะต้องรอให้เงินเฟ้อลดระดับหรือลงไปสู่ถึงระดับเป้าหมาย
อืม
Fed จึงจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง ภาพดังกล่าวเนี่ยทำให้ตลาดมีความหวังมากขึ้นครับว่าแม้ว่าเงินเฟ้อจะยังอยู่ในระดับสูง แต่ Fed เองก็จะสามารถปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง หากภาพของเศรษฐกิจมีสัญญาณของการชะลอตัวลงที่ชัดเจนนะครับ
อืม
การแถลงการดังกล่าวเมื่อคืนนี้เนี่ยของ Fed ก็เลยทำให้เรามองว่าเป็นทั้งบวกแล้วก็เป็นทั้งลบกับทองคำครับ
อืม
ภาพของราคาทองคำในระยะสั้นจึงเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหว หรือเป็นการแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าสัปดาห์นี้จะมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐหลายตัว ซึ่งมีความสำคัญต่อการคาดการณ์แนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยจะถึง deadline วันที่หนึ่งกุมภานะครับ เป็นวันที่คุณทรัมป์ประกาศจะขึ้นภาษี นำเข้าสินค้าจากจีน สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็มีแนวโน้มจะขึ้นภาษีแคนาดา แล้วก็เม็กซิโกในระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้หลายฝ่ายมีการจับตาครับ ว่าหากคุณทรัมป์มีการขึ้นภาษีจริง สงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน สหรัฐกับกลุ่มประเทศต่างๆ อาจมีแนวโน้มตึงเครียดมากขึ้น
ครับ
และอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งกลับมากระตุ้นเงินเฟ้อ ซึ่งอาจจะทำให้ Fed ลดดอกเบี้ยลงไม่ได้นะครับ ซึ่งมองในภาพถัดไปหรือมองในระยะถัดไปเนี่ยก็ยังมีอุปสรรคคอยกดดันการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำอยู่ครับ
อืมนะครับเพราะฉะนั้นเอาละทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในเชิงของกลยุทธ์บ้างฮะช่วงนี้เนี่ยจะกำหนดกะเกณฑ์อย่างไรนะฮะสำหรับทองคำจะถอยตั้งรับไหมหรือว่าจะบุกได้ในช่วงนี้ครับ
ครับ ตอนนี้เนี่ยเรามองว่าราคาทองคำใกล้กับ all time high หรือระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ แต่พอราคาเหวี่ยงหรือขยับขึ้นมาเนี่ยก็เริ่มมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาที่ชัดเจนมากขึ้นครับ
อือฮึ อือฮึ
ดังนั้นดูแนวต้านนะครับ บริเวณ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบหก สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่ง หกสิบห้า หกสิบหก เนี่ยทองคำทดสอบมา สอง วันแล้วไม่ผ่านนะครับ
ครับ
แล้ว สองเจ็ดเจ็ดสาม เป็นระดับสูงสุดของทองคำในสัปดาห์นี้ ถ้าไม่ผ่านแบ่งทองคำออกขายก่อนเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงหรือ short ในฝั่งตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ฝั่งขายจะ stop loss หรือตัดขาดทุนก็ต่อเมื่อทองคำผ่าน all time high สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ
ซึ่งเป็น all time high ของทองคำในเดือนพฤษภาคม โทษครับ ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ใช้เป็นจุด stop loss หรือตัดขาดทุน เมื่อราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงครับ เข้าซื้อคืน หรือใครที่ขายเอาไว้สามารถเข้าซื้อคืนได้
ครับ
ถ้าทองไม่หลุดแนวรับ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ สัปดาห์นี้เหมือนกันครับ ทองร่วงหรือทิ้งตัวลงมา สองเจ็ดสามศูนย์ ก็มีแรงซื้อ ราคาก็เด้งกลับหรือเป็นการฟื้นตัวกลับในช่วงสั้นครับ
อืมนะครับเอาละวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณวรุตครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณวรุตรุ่งขำนะครับจาก YLG Bullion and Futures ครับ
อืมนะครับก็ในเชิงกลยุทธ์นะครับรับสำคัญคือ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะฮะก็เป็นจุดรับนะฮะว่าถ้าลงมาลึกๆแบบนี้ก็เข้าได้นะฮะแต่อย่างไรก็ตามจุดขายก็อยู่ที่ถ้าผ่านแนวต้านสำคัญคือ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบหก แล้วก็ทะลุไปถึงไฮเดิมคือ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม นี่ก็เป็นจุดตัดขายทางกำไรได้เหมือนกันนะครับ